ไข่ลวกต่างจากไข่ออนเซ็นอย่างไร อันไหนเหมาะกับวัย สี่สิบ บวก ถือเป็นคำถามที่ถาม inbox กันเข้ามาเยอะ เพราะเมนูไข่ถือเป็นเมนูอาหารที่ได้รับความนิยม และกินง่ายมากที่สุด โดยไข่สามารถนำมาทำได้หลากหลายรูปแบบ หนึ่งในนั้นคือการทำเป็นไข่ออนเซ็นและไข่ลวก เพื่อนๆหลายคนเข้าใจว่าเหมือนกันทั้งสองอย่าง แต่ความเป็นจริงแล้วมีความแตกต่างกัน แตกต่างกันอย่างไร HealthyTalkbyLee จะเล่าให้ฟัง ลักษณะของไข่ออนเซ็นจะเป็นการต้มไข่ไปเรื่อยๆ ที่อุณหภูมิที่ต่ำกว่าจุดเดือด หรือเรียกง่ายๆว่า ต้มด้วยน้ำอุ่นเป็นระยะเวลานานนั่นเอง จึงทำให้ไข่ออนเซ็นที่มีลักษณะไข่ขาว มีความเหลวและนิ่ม ในส่วนของไข่แดงจะเป็นไตและมีความหนึบอ่ะทีนี้เรามาดูลักษณะของไข่ลวก ไข่แดงและไข่ขาวจะมีความเหลวนิ่ม และไข่ขาวจะยังไม่สุกดี มีลักษณะเป็นน้ำๆอยู่อ่ะทีนี้เรามาดูประโยชน์กัน หนึ่ง เป็นแหล่งโปรตีนคุณภาพสูง ทั้งไข่ลวกและไข่ออนเซ็นอุดมไปด้วยโปรตีนที่ย่อยง่าย และมีกรดอะมิโนจำเป็นครบถ้วนช่วยในการสร้างกล้ามเนื้อ สอง มีวิตามินและแร่ธาตุครบ วิตามิน A D E แล้วก็ K และยังมีวิตามิน B complex สาม มีลูทีนและซีแซนทีนเพื่อสุขภาพตา สี่ มีโคลีนบำรุงสมองและระบบประสาท ห้า การดูดซึมสารอาหารที่ดีกว่า การปรุงแบบไข่ลวกและไข่ออนเซ็นช่วยทำให้ร่างกาย ดูดซึมสารอาหารได้ดีกว่าไข่ดิบ หก ไขมันที่ดีต่อสุขภาพ เพราะไข่มีไขมันไม่อิ่มตัวดีต่อสุขภาพหัวใจลีขอเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะคะ ทั้งไข่ออนเซ็นและไข่ลวก เราจะเห็นว่าลักษณะคล้ายคลึงกันมากๆ แต่หากดูดีๆ หรือได้ลองกิน ก็จะรู้สึกได้เลยถึงความแตกต่างของไข่สองประเภทนี้ และเพื่อนๆในช่องนี้ล่ะชอบทานไข่ลวกหรือไข่ออนเซ็นมากกว่ากัน เขียนมาคุยกันเยอะๆนะคะ เพราะความสุขเริ่มต้นจากการมีสุขภาพที่ดี ฝากกดหัวใจกดติดตามกดแชร์บาย